บารมีของพ่อพ่อปู่ปู่เอียะ ก็ให้ร่ำรวยกันทุกๆคนเลยครับ
นี่ลิเกนะครับลิเกคณะพงพัฒน์รัศมีฉาย กำลังจะรำถวายศาลเจ้าอยู่นะครับ แต่ละคนสวยๆนั่นดูพระเอกนะครับคนกลาง ลิเกนะครับคณะพงพัฒน์รัศมีฉาย คนกลางน่าจะเป็นพระเอกนะครับ นางเอกหกคนเลยนะครับ เหมาหมดเลยนะครับพระเอกคนนี้ กำลังเซ่นไหว้ศาลเจ้าอยู่นะครับ ทำสวยมากเลยครับดู พระเอกเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่านางเอกหลายคน สวยสวยเลยดูเอาเดี๋ยวใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆ พงพัฒน์ รัศมีฉายนะครับ เรียกไปเล่นที่ งานท่านได้นะครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ หก สี่ สี่ สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด สอง แปด แปด ห้า หนึ่งนะครับ ดูหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับดูครับ พระเอกเรารูปหล่อมากเลยท่านดู ระยิบระยับสวยมากเลยนะครับท่าน คนฝาคนขวาผมนะครับหุ่นเกียวน่าดูนะครับ คนนี้ครับ เรียกว่าทรงน่ากินนะครับเออเลยก็กินเหลือใช้นะครับ คนซ้ายนี่ก็ตุ้ยนุ้ยหน่อยนะครับ ข้างหลังเด็กๆนะครับเด็กๆ คนขวายิ้มแล้วยิ้มแล้ว ดูทรงครับทรงอะไรอะไร
ขอเสียงปรบมือสักครั้งเถอะครับ
จบแล้วนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่คือหน้าศาลเจ้าดูศาลเจ้านะครับที่
มีรางวัลน้ำใจให้กับศิลปินเราขอเชิญครับ ถ้าอย่างไรแล้วนะครับเท่านี้เท่านั้นนะครับช่วยฝากรางวัล
มาไหว้นะครับ ศาลเจ้ากูเอี้ยนะครับ
มาให้กับปี่พาทย์สักสี่คนได้ไหมครับ
อยู่ที่หนองรีนะครับหนองรีโอเคครับ
จะกราบขอบคุณมากเลยครับ